สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าตั้งแต่ช่วงปลายปี 65 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย การท่องเที่ยวของไทยเรานั้นดูเหมือนว่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเที่ยวกันมากขึ้น อาจจะด้วยกระแสการเคลมของเพื่อนบ้าน กระแสนิยมของละครซอฟต์พาวเวอร์ หรือกระแสเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้น บวกกับการที่มียูทูบเบอร์ทั้งฝั่งเอเชียและยุโรป หรือทั้งฝั่งเพื่อนบ้านของเราก็ดี ได้มีการทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยในหลากหลายแง่มุม จึงทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกมากขึ้น นักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยทุกวันนี้ บางส่วนเริ่มเดินทางสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนอื่นๆมากขึ้น จากที่เข้ามาแล้วพักอยู่แค่ในกรุงเทพ หรือเดินทางไปเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่มีการโปรโมทเท่านั้น ในปัจจุบันนี้เราอาจเริ่มพบเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติตามแหล่งชุมชนมากขึ้น ในคลิปนี้นักท่องเที่ยวสองท่าน เขาก็ทำคลิปของชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี นั่นก็คือชุมชนริมน้ำจันทบูร เป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวจีนและยวนที่อพยพมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น และต่อมาที่นี่ก็ได้พัฒนามาเป็นศูนย์การค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของจันทบุรีในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ยังคงความเก่าแก่ของชุมชนรูปแบบเดิมไว้ มาจนถึงปัจจุบัน ในคลิปเอลิสเขาก็บอกว่า สวัสดีตอนเช้าจากจันทบุรี วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่ชุมชนริมน้ำอายุ 300 กว่าปี แต่ก่อนอื่นเราขอชื่นชมความสวยงามของจันทบุรีก่อน ว่ามันสวยงามแค่ไหน ลองดูเมืองริมน้ำเล็กๆนี่สิ เรามีโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ตรงนั้นด้วย คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว เพราะมันสวยมาก ดังนั้นวันนี้เราจะไปเดินชุมชนริมแม่น้ำจันทบูรกัน เราจะเริ่มจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง ระหว่างนี้เราก็จะชิมอาหารท้องถิ่นให้ได้มากที่สุด ไปกันเลย จากนั้นเอลิสก็ถือกล้องเดินไปยังชุมชน เขาบอกว่า ลองดูสิ คุณจะเห็นบ้านไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ มันเป็นที่ที่สวยงามมาก ลองนึกถึงภาพว่าคุณอาศัยอยู่ที่บ้านริมแม่น้ำ มองออกไปจะเห็นวิวนอกหน้าต่าง และมองเห็นโบสถ์ มันไม่มีทางน่าเบื่อแน่นอน ขณะที่เดินสำรวจ เอลิสก็พูดต่อว่า นี่เป็นถนนสายแรกในชุมชนแห่งนี้ สมัยนั้นตรงนี้เป็นศูนย์กลางการค้าที่คึกคักของชาวจีนเวียดนามและชาวไทย ปัจจุบันนี้ชุมชนมีการขยายตัวตามช่วงเวลา แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ และมันดีจริงๆ ดูเย็นสบาย เราเดินไปอีกฝั่งกันเถอะ เอลิสเดินมาแวะที่ร้านขายทุเรียน เขาบอกว่าลูกใหญ่มาก น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา เขาลองยกดูแล้วบอกว่ามันหนักมากๆ เอลิสถามราคาคนขาย คนขายตอบว่ากิโลละ200 บาท เอลิสจึงเดินออกมาจากร้าน เขาบอกว่ากลิ่นทุเรียนหอมมาก ราคาประมาณ 1,400 บาท เทียบราคายูโรก็ประมาณ 31 ยูโรนิดๆ แต่ราคาก็สมส่วนกับทุเรียนดี เพราะลูกใหญ่ เขากล่าวต่อว่าวันนี้เขาขอเริ่มต้นด้วยของว่างและกาแฟเป็นอย่างแรก เขาแวะซื้อกาแฟ2แก้ว เป็นกาแฟโบราณ เขายืนดูขั้นตอนการทำแล้วบอกว่าใช้เวลาแค่เพียง1นาที มันดูดีมากเลยทีเดียว เขานั่งกินกาแฟที่ร้าน แล้วพูดว่าร้านดูเก่าแต่เจ๋งมากๆ เขากินกาแฟกับเค้กไข่โบราณ เขาบอกว่าแป้งเค้กดูโปร่งๆ เนื้อเค้กดูแห้งๆ แต่พอกินคู่กับกาแฟแล้วก็โอเคเลย จากนั้นเอลิสและแฟนของเขาก็ย้ายไปร้านฝั่งตรงข้าม เขาบอกว่าบะหมี่ทะเลเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับมื้อเช้า ระหว่างนั้นเราจะเห็นว่าเอลิสเขาใช้ภาษาไทยในการพูดคุยกับแม่ค้านะคะ อาจจะติดสำเนียงต่างชาติแต่ก็ถือว่าสื่อสารได้ดีทีเดียวค่ะ เขาสั่งเส้นเล็กต้มยำทะเลรวม หน้าตาน่ากินมาก กลิ่นหอมมาก เขาลองชิมดู บอกว่ารสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย ระหว่างนั้นแม่ค้าถามเขาว่ากินได้ใช่ไหม เพราะเอลิสบอกแม่ค้าขอเผ็ดๆ เอลิสตอบว่าโอเคเลยครับ เขาบอกว่าอาหารทะเลสดมาก เยี่ยมมาก และยังมีผักใส่ให้อีกด้วย เมื่อเอลิสและแฟนของเขากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เอลิสก็หันไปหยิบขนมถ้วย แล้วพูดว่านี่คือขนมหวานมันคลาสสิกมากๆ แฟนของเอลิสบอกว่ามีกลิ่นหอมคล้ายมะพร้าว มีครีมด้านบน และด้านล่างเป็นเยลลี่ เอลิสลองกินแล้วพูดว่ารสชาติมันอร่อยจริงๆ เมื่อกินเสร็จแล้วเอลิสก็ลุกขึ้นไปจ่ายตังค์ ระหว่างนั้นมีคนในพื้นที่เดินเข้ามาทักทายเขา เขาจึงบอกว่า เขาเคยมาจันทบุรีแล้วครั้งหนึ่ง เป็นเมืองที่สวย เขาเลยกลับมาอีกครั้ง จากนั้นทั้งคู่ก็เดินสำรวจชุมชนนี้ต่อ เอลิสบอกที่นี่น่ารักดี ในขณะที่แฟนของเขาบอกว่าลมเย็นดีแล้วก็เงียบสงบ เอลิสเล่าต่อว่าที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ระหว่างเดินสำรวจ เขาก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆ พร้อมกับชี้ให้ดูอาคารไม้เก่าๆ เอลิสพูดว่าได้กลิ่นอายของชุมชนเก่าๆ เขาเดินเข้าไปที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง แล้วไปยังริมแม่น้ำ มองวิวตรงหน้าแล้วบอกว่ามันสวยมาก ก่อนจะพาไปชมโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเป็นบ้านไม้เก่ามีอายุราวๆ 150 ปี ซึ่งทางโรงแรมใจดีมาก ที่อนุญาตให้เขาเข้าไปถ่ายทำได้ แล้วพวกเขาก็เดินกันต่อ ก่อนจะมาหยุดที่ร้านแห่งหนึ่ง ที่มีลักษณะเป็นบ้านจีนโบราณ เจ้าของร้านใจดี ให้พวกเขาชิมฟองเต้าหู้ทอดกรอบ เอลิสและแฟนบอกว่าอร่อย และซื้อมา1ห่อ แล้วเดินมาซื้อขนมกลีบลำดวนและขนมโก๋ ระหว่างนั้นเขาก็ได้พูดคุยกับคนพื้นที่ จึงทราบว่าชุมชนแห่งนี้บ้านเรือนทุกหลังอายุราวๆ 100 ปี คุณยายเจ้าของร้านให้พวกเขาลองชิมขนมโบราณหลายอย่างมาก ทั้งขนมโกยวน ขนมอารัว ขนมผิง คุณยายน่ารักมากๆ แล้วทั้งเอลิสและแฟน ก็เดินมาแวะกันต่อที่ท่าเรือแม่พอง เอลิสบอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นท่าเรือเก่าในอดีต และแฟนของเขาก็บอกว่าจากตรงนี้สามารถมองเห็นบ้านเรือนริมแม่น้ำได้ชัดเจนมาก จากนั้นพวกเขาก็เดินกันมาเรื่อยๆ เอลิสเดินมาเห็นขนมเทียน คุณยายขายลูกละ2 บาท เขาจึงซื้อมา 20 บาท และแกะใบตองลองชิมดู เขาบอกว่ารสชาติมันแปลกมาก เหมือนเป็นไส้ถั่วที่มีรสของพริกไทยและเครื่องเทศ แต่เขาชอบมัน อร่อยมากๆ และผู้คนที่นี่ก็น่ารักมาก แล้วเขาก็พากันเดินต่อ ก่อนจะมาแวะซื้อไอติม เป็นไอติมตัดโบราณ เอลิสว่ามาจันทบุรีแล้ว ขอเป็นไอติมรสทุเรียนละกัน ส่วนแฟนของเขาซื้อรสชาไทย จากนั้นก็เดินมาซื้อข้าวตังสด คนพื้นที่บอกว่านี่เป็นขนมท้องถิ่นของจันทบุรี เอลิสลองดมกลิ่นดู และบอกว่ามันมีกลิ่นหอมของกระเทียมและผักชี เขาลองกินแล้วบอกว่าเขาชอบมันนะ แฟนของเขาบอกว่ารสชาติคล้ายคาราเมลหวานๆ แต่มีกระเทียมและผักชี จากนั้นเอลิสและแฟนของเขาก็เดินมาเจอร้านไส้กรอก เป็นไส้กรอกวุ้นเส้น กลิ่นหอมมากจนเขาต้องแวะซื้อ แฟนของเอลิสลองกินแล้วบอกว่าอร่อย ก่อนที่เอลิสจะเดินมาหยุดบนสะพาน เขาบอกว่า นี่เป็นเขตสิ้นสุดของชุมชน เขายืนมองวิวสักพัก มันสวยมาก และเขาก็เดินกลับเข้ามาในชุมชนอีกครั้ง เพื่อแวะซื้อชาที่ใส่ส้มจี๊ดแทนมะนาว2แก้ว เขาบอกว่าดื่มแล้วสดชื่นมาก ก่อนจะแวะหาก๋วยเตี๋ยวกิน และแวะซื้อทุเรียนทอดกรอบ เขาบอกว่าเดินผ่านคุณยายเจ้าของร้านหลายครั้งแล้ว จึงช่วยแกซื้อ เขาลองกินแล้วบอกว่า มันเหมือนมันฝรั่งมากกว่าทุเรียน แต่ก็กรอบอร่อยดี แต่เขาชอบทุเรียนสดมากกว่า เราก็แวะที่ร้านราดหน้าเป็นร้านสุดท้ายสำหรับวันนี้ พวกเขาบอกว่าอาหารรสชาติดีมาก จากนั้นเอลิสก็เดินมาแวะตรงจุดที่มีการเล่นดนตรีริมทาง แฟนของเขาเข้าไปร่วมสนุกกับคุณยายที่ยืนเต้นอยู่ ก่อนที่เอลิสจะกล่าวปิดคลิป และนี่ก็เป็นเรื่องราว One Day Trip ของเอลิสและแฟนของเขาค่ะ ท่านผู้ฟังได้ฟังแล้ว คิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และใครที่อยากเข้าไปดูคลิปเต็ม สามารถหาลิงก์ต้นฉบับได้ที่ข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ